สวัสดีตอนเที่ยงของประเทศสวีเดนค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กำลัง ขับรถไปส่งแม่น้อง ไปที่ร้านนวดค่ะ เพราะว่าวันนี้แม่น้องมีบุ๊กนะคะ เพื่อที่ว่าไปนวดผ่อนคลายค่ะ ใช้สิทธิ์ของสามีนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าเขาได้ไอ้ ไอ้บัตรจากบริษัทอะค่ะสำหรับนวดนะคะ ก็คือ friskvård นะคะ ก็คือป๊าป๊าเขาก็ไม่ใช้สิทธิ์นี้สักทีค่ะ ดังนั้นเมียก็เลยใช้สิทธิ์เลยนะคะ เราก็ต้องไปหาร้านนวดที่สามารถออกบิลได้นะคะ แล้วก็ป๊าป๊าก็จะนำบิลตรงนี้ไปเบิกกับบริษัทค่ะ หลังจากที่ไปส่งแม่น้องไว้ที่ร้านนวดเสร็จเรียบร้อยป๊าป๊าก็จะไปส่งน้องพอใจ ไปช้อปปิ้งกับเพื่อนค่ะ เขาได้ของขวัญคริสต์มาสจากแม่กับป๊าป๊านะคะ เป็น บัตรช้อปปิ้งค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยมีนัดกับเพื่อนเพื่อที่ว่าไปช้อปปิ้งกัน ก็มีแม่เพื่อนพาไป แม่เพื่อนก็จะไปอยู่เป็นเพื่อนกับเด็กๆค่ะ ป๊าป๊าก็จะไปส่งลูกสาวไว้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับมารับแม่น้อง หลังจากที่แม่น้องนวดเสร็จ เราก็จะไปต่อกันช้อปปิ้งอีกรอบเพื่อที่ว่าไปหาซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อน เดี๋ยวไงตามแม่น้องและครอบครัวไปกันเลยค่ะ ไปดูกิจกรรมวันนี้ของแม่น้องกับครอบครัวนะคะ
ถนนเส้นนี้นะคะจะสวยงามมากๆค่ะ เวลาช่วงที่ดอกไอเชอรี่บาน มันก็จะเป็นสีอมพูอมขาวนะคะ ชมพูอ่อนๆอุ๊ยสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนนะคะ แม่น้องจะมาถ่ายให้ดู ในตอนช่วงที่ดอกเชอรี่บานค่ะ เป็นไฮไลท์ของถนนเส้นนี้เลย
Also parking
ตอนนี้นะคะเราก็ มาถึงร้านนวดแล้วค่ะ ร้านนวดก็อยู่ตรงข้างหน้านะคะ ป๊าป๊าก็จะหาที่จอดรถ ตอนที่แม่น้องมาสวีเดนใหม่ๆนะคะ เวลาเห็นธงชาติไทยค่ะ ดีใจมากๆเลย เนี่ยค่ะร้าน
<laughs>
เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านนวดค่ะ กว่าจะหาที่จอดรถได้ ยากมากๆเลยค่ะ แถวนี้ ที่จอดรถยากมากเลยนะคะ ตอนแรกที่ป๊าป๊ามาหาซื้อเอ่อคอนโดค่ะป๊าป๊าก็มาหาแถวนี้ แต่ว่า มันหาที่จอดรถยากป๊าป๊าก็เลยไม่เลือกนะคะ ถึงร้านนวดแล้วค่ะ
Fyrtioett mamma, Syria.
ยะ
Mm.
นี่ค่ะ ร้านนวด
Här tror jag. Och där. Det här är Olivia.
อ๋อ อ๋อไม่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 ใช่ค่ะอ๋อร้านข้างหน้า
Ser du det?
มีสองร้านติดกันค่ะ นี่ค่ะ สิริไทยมัสตาร์ดนะคะ
Mm.
ไม่รู้ว่าร้านเปิดยังคะ อ๋อ เปิดแล้วค่ะ
ไกล
ตอนนี้ค่ะ แม่น้องก็ถึงร้านนวดแล้วนะคะ แม่น้องก็จะเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวนวดนะคะ Jag älskar det. ตอนนี้แม่น้องก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะมีน้ำชาให้ดื่มด้วย ดู กาน้ำชาน่ารักมากเลยค่ะ
Första gången på massage i Sverige. Så jag fick det.
พี่เขาได้แชมป์ไอ้นวดด้วยนะคะ อันดับสามค่ะ ในสวีเดน พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวสโกนเน่นะคะ มีปัญหาเรื่องการปวดเมื่อยหรือเป็นเส้นหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มานวดกับพี่สิริได้ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องจะถ่ายชื่อร้านให้ดูนะคะ search หาแล้วก็ book เวลาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีใบประกาศครบถ้วน
อันนี้อันนี้ก็แชมป์เจ็ดเจ็ดเหรียญนะมาสอน
ว้าว
ใบประกาศใบนี้แชมป์เจ็ดเหรียญนะ
แชมป์เจ็ดเหรียญเลยค่ะทุกคน
จากเยอรมัน
จากเยอรมัน เดี๋ยวให้ดูหน้า
ส่วน
เดี๋ยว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 ให้ดูหน้าหมอนวดหน่อยค่ะ
ส่วนใบนี้ ส่วนส่วนใบนี้ก็อาจารย์มาจากเมืองไทยมาสอนเลยนะคะใบนี้
อ่า
อาจารย์เดชมาจากเมืองไทยค่ะ
โอ้มีแต่ใบประกาศทั้งนั้นเลยนะคะ เดินเข้ามาในร้านนะคะ เห็นใบประกาศนี่อาการอาการปวดเมื่อยหายแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาใช้บริการขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคค่ะพี่สิริพี่สิริขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ หลังจากที่นวดเสร็จเราก็เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อที่ว่าไปหาเลือกซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนนะคะ ตอนนี้หิมะก็กำลังเริ่มตกแล้วค่ะ บรรยากาศไม่เป็นใจเลย หนาวมากๆ โอ้ยผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ หลังจากกลับจากนวดมานะคะ เดี๋ยวแม่น้องก็จะหาเวลาไปซ้ำอีกรอบค่ะ พี่เขานวดดีมากๆเลย ตอนนี้เราก็มาถึงห้างสรรพสินค้าแล้วค่ะ น้องพอใจก็ช้อปปิ้งรอแม่อยู่ข้างในกับเพื่อน
Nej, nej, då får du ringa sen när ni är klara. Okej, säger vi hej då.
นี่ก็คือร้าน Normal Shop นะคะ เป็นร้านที่น้องพอใจชอบมาช้อปปิ้งมากๆเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ในร้านนี้หรือเปล่านะคะ แม่กับพ่อก็พากันเดินหาค่ะ Vänta, <laughs> vi talar. ป๊าป๊าจะมาหาซื้อโคโรนค่ะ
I'm not old woman. Okej, vi går till McDonalds, mamma.
ตอนนี้นะคะ พอใจกับเพื่อนก็กำลังเดินมาค่ะ
Lite. Kom.
ได้อะไรมั่งคะลูกไปช้อปปิ้ง
หนูได้นี่ค่ะ
เด็กก็คือเด็กนะคะ ได้อะไรอีกเอ่ย
เพื่อนก็มีเหมือนกัน
เพื่อนก็มีเหมือนกัน ได้อะไรอีก
แล้วก็มีขนมเพราะว่านี่เราสามารถใส่ขนมได้
อ่า
หนูมีควิตตูเพราะว่าถ้ามันพัง
อ่าค่ะ
ก็ไป นี่ได้
นี่ก็คือเพื่อนพอใจนะคะ คนละไซส์เลยค่ะ แล้วก็หันมาดูพอใจนะคะทุกคน แล้วก็ฝากท้องไว้กับแมคโดนัลล์ค่ะวันนี้ ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กำลังจะพากันกลับบ้าน ตอนนี้นะคะแม่น้องก็ห่อของขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่น้องก็จะไปอาบน้ำเตรียมตัวไปงานวันเกิดเพื่อนค่ะแม่น้องก็กำลังเตรียมตัวออกไปงานวันเกิดเพื่อนค่ะ ยังไงตามแม่น้องไปเลยนะคะ ป๊าป๊าก็จะไปส่งแม่น้องกันค่ะ เพราะว่าแม่น้องมีสองงานนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องไปงานวันเกิดไอ้พี่ที่อยู่ในเมืองนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ถึงจะไปงานวันเกิดที่เฮอร์กแนสนะคะ โอ้ยอากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน หนาวจนไอ้นี่เลยค่ะ ว่าคันเยอะพอไหม งานวันเกิดที่จะไปค่ะ พี่เขาก็จัดอยู่ที่ local ใกล้ๆบ้านแม่น้องเองนะคะป๊าป๊าก็จะขับรถไปส่งแม่น้องก่อน แล้วก็จะกลับมารอที่บ้านค่ะ หลังจากที่แม่น้องเสร็จจากตรงนี้แล้ว แม่น้องถึงจะโทรให้ป๊าป๊าไปรับ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะไปต่อกันอีกงานนึง แม่น้องให้ดูค่ะ ไม่ไกลบ้านนะคะ บ้านแม่น้องก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ จะออกไปทางโรงเรียนน้องพอใจ เดินไปก็ประมาณห้านาทีค่ะ แต่อากาศหนาวนะคะป๊าป๊าก็เลยอยากจะไปส่ง นี่ค่ะก็อยู่ด้านหน้านี่เองนะคะ
Awesome.
ตอนนี้ค่ะแม่น้องก็เสร็จจากปาร์ตี้วันเกิดที่หนึ่งแล้วตอนนี้ก็กำลังไปต่อที่อีกที่หนึ่งค่ะ หนาวมากเลยค่ะ โอ้ยหนาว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 
Kommer snart.
วันนี้ทั้งวันเลยนะคะขาเลาะ ครอบครัวขาเลาะค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงปาร์ตี้อีกที่นึงแล้วนะคะทุกคน <laughs> วันนี้วิ่งรอบเลยค่ะ หาสิบสี่เปอร์เซ็นต์ปาด เอา อพยพสถานที่
เอ๊ะเอ๊ะเคลียร์พื้นที่ที่นะ
โอ้ยดูขนมค่ะดูขนม
ไม่
ว้าว
มันนั่นน่ะมันเข้าไม่ได้
โอ้ยขนมน่ากินมากเลยค่ะอุ้ยเหลือเต็มถาดอุ้ย
ไม่เต็มถาดนะ เอาเอากับข้าวมาทางนี้จังไหน
จ้า
อันอันนี้มันเหลือหน่อยแล้วเอาใส่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเคลียร์
มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้
หม้ออันนี้อันนี้
ใฝ่ฝันหา
อืม มันจะได้บัดเปลืองเนี่ยที
ยำใหญ่ ใส่สารพัด วางจานจาน อะไรต่อไม่รู้ค่ะ
ใจ
มีนักร้องด้วยนะคะ
เรา ไม่มีความหมา
มีนักร้อง entertain ด้วยค่ะ
ยเมื่อเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีรำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่
อายนันนาของอายนันนาแทนข่าวจุดพูนเฮ็ดจังใดละน้อสิเว้าเบิ่งก่อนนะ
หลังจากกลับจากปาร์ตี้นะคะ แม่น้องและครอบครัวเราก็พากันเดินทางกลับบ้านค่ะ วันนี้นะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ยิงยาวถึงตีสองครึ่งเลยค่ะ แม่น้องและครอบครัวก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกกำลังใจและทุกการรับชมคลิป เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องและครอบครัวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย Good night Good night นะคะ